ฝนตกหนักกลางดึก หญิงสาวใจดีหยุดช่วยชายแปลกหน้าที่รถเสียแต่เธอไม่รู้เลยว่าเขาเป็นมหาเศรษฐี แล้วทำไมเขาถึงกลับมาตามหาเธอ ความลับที่ถูกซ่อนไว้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล หญิงสาวยากจนช่วยชายหนุ่มที่ยังแบนโดยไม่รู้ว่าเขาเป็นเศรษฐีและตกหลุมรักเธอ ฝนตกหนักถนนเปียกลื่น ลมหนาวพัดแรงจนเสื้อบางๆของหญิงสาวแนบชิดกับร่างกาย เธอยืนอยู่ข้างทางมือกำร่มเก่าที่แทบจะทานแรงลมไม่ไหว เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนในอก แสงไฟหน้ารถส่องเข้าตาเธอหรี่ตามองเห็นรถคันหรูจอดนิ่ง ล้อหลังด้านซ้ายแบนสนิท ชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงยืนก้มหน้าตรวจสอบล้อด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ฝนกระหน่ำใส่เขาแต่เขาแทบไม่ขยับ หญิงสาวลังเลก่อนตัดสินใจก้าวเข้าไปใกล้ ให้ฉันช่วยไหมคะ เสียงเธอสั่นเล็กน้อยทั้งหนาวทั้งประหม่า ชายหนุ่มเงยหน้าสบตาเธอ ดวงตาของเขาดูลึกลับแฝงความสงสัย เขาพยักหน้าอย่างช้าๆ มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะหยิบแม่แรงจากท้ายรถ เธอคุกเข่าลงบนพื้นเปียกลมหายใจติดขัดเมื่อฝนไหลเข้าตา กลิ่นดินเปียกปะปนกับกลิ่นน้ำมันจากล้อรถ เธอออกแรงหมุนประแจลื่นในมือแต่เธอกัดฟันทำต่อ ชายหนุ่มมองเธอริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับเงียบ เวลาผ่านไปช้าๆ เสียงน็อตคลายออกดัง กึก หญิงสาวเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆแม้ใบหน้าจะเปื้อนฝุ่นและหยดฝน เสร็จแล้วค่ะ ชายหนุ่มยืนมองเธอราวกับตกอยู่ในภวังค์ สายตาของเขาเปลี่ยนไป เขายื่นมือให้เธอจับลมหายใจของเธอสะดุดเมื่อสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากฝ่ามือแข็งแรง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล แต่แล้วเสียงเครื่องยนต์จากรถอีกคันก็ดังขึ้นข้างหลัง เธอหันไปมอง รถสีดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ประตูเปิดออก ชายในชุดสูทสีดำก้าวลงมาสายตาเย็นชา ชายหนุ่มข้างกายเธอถอนหายใจแผ่วเบา ในที่สุดพวกเขาก็มาเสียงของเขาเบาแต่ฟังชัด หญิงสาวขมวดคิ้ว ใครคะ ชายหนุ่มไม่ตอบ ชายในชุดดำเดินเข้ามาใบหน้าตึงเครียด คุณหายไปนานเกินไป หญิงสาวรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง หัวใจเธอเต้นเร็วขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น มันเป็นเพราะความกลัว หญิงสาวกลืนน้ำลายลมหายใจติดขัด สายตาของเธอจับจ้องชายในชุดดำที่ยืนอยู่ตรงหน้า ท่าทางของเขาเย็นชานิ่งสงบจนดูน่ากลัว ชายหนุ่มข้างกายเธอถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะหันไปมองชายในชุดดำ ฉันแค่แวะช่วยคน น้ำเสียงเขาเรียบแต่มีบางอย่างแฝงอยู่ในนั้น ชายในชุดดำไม่ตอบเขาเพียงแค่กวาดตามองหญิงสาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกประเมิน อากาศรอบตัวหนาวเย็นขึ้นทันที ฝนยังคงตกเสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังก้อง หญิงสาวเม้มปากแน่นใจเต้นแรง คุณเป็นใครกันแน่ เธอถามเสียงแผ่ว ชายหนุ่มข้างกายเธอยิ้มบางๆราวกับลังเลว่าจะตอบหรือไม่ แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยปากชายในชุดดำก็พูดขึ้นแทน เขาเป็นเจ้าของบริษัทเวสตันกรุ๊ป หญิงสาวเบิกตากว้าง เวสตันกรุ๊ปชื่อที่เธอเคยได้ยินในข่าวเธอรู้ว่ามันหมายถึงอะไร บริษัทข้ามชาติธุรกิจระดับพันล้าน เธอหันไปมองชายหนุ่มอีกครั้ง เขายืนเงียบมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก หัวใจเธอเต้นรัว ฝนยังคงตกหนักขึ้นทุกที สายลมเย็นพัดผ่านจนขนลุก เธอขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ทุกสิ่งรอบตัวดูแปลกไปหมด ชายในชุดดำยังคงจ้องมาที่เธอ ขึ้นรถเถอะครับคุณอีธาน อีธาน นั่นคือชื่อของเขา หญิงสาวยังคงนิ่งอึ้งจนพูดไม่ออก ชายหนุ่มหรืออีธานยังคงจ้องมาที่เธอ ผมยังไม่อยากไป เสียงของเขาเบาแต่หนักแน่น ชายในชุดดำขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไร อีธานหันกลับมามองเธออีกครั้ง สายตาของเขาดูลึกซึ้งกว่าเดิม ผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ หัวใจของหญิงสาวแทบหยุดเต้น เธอไม่รู้ว่าควรจะตอบอะไร แต่ก่อนที่เธอจะทันได้พูด เสียงฟ้าร้องก็ดังก้อง และเธอไม่รู้เลยว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน หญิงสาวยืนตัวแข็งท่ามกลางสายฝน คำพูดของอีธานยังคงก้องอยู่ในหู ผมอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคนอย่างเขาถึงพูดแบบนั้น เธอเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา คนที่ไม่มีอะไรเลย อีธานก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของเขายังคงจับจ้องเธอ คุณชื่ออะไร เสียงของเขานุ่มลึกแทรกผ่านเสียงฝนได้อย่างประหลาด หญิงสาวเม้มริมฝีปากลังเลเพียงครู่เดียวก่อนตอบ ลินลี่ค่ะ อีธานยิ้มบางๆชื่อของเธอเหมือนจะถูกเขาลิ้มรสอยู่ในใจ แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อชายในชุดดำก็ขยับตัว คุณอีธานครับเราต้องไปแล้ว อีธานถอนหายใจเบือนสายตากลับไปมองชายในชุดดำก่อนจะพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ เขาหันกลับมาหาเธออีกครั้ง คุณลินลี่ เขาเว้นจังหวะก่อนพูดต่อ แล้วเราจะได้เจอกันอีก คำพูดนั้นทำให้เธอใจสั่น แต่เธอยังไม่ทันได้ตอบอีธานก็หันหลังเดินไปขึ้นรถ หญิงสาวมองตามขณะที่ประตูรถปิดลง เครื่องยนต์คำรามต่ำก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไป เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นฝนยังคงตกหนัก ลมหนาวพัดผ่านแต่เธอกลับรู้สึกว่าหัวใจของเธออบอุ่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ชัดคือ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เธอไม่เคยคาดฝันมาก่อน ลินลี่ยืนอยู่ตรงนั้นมองไฟท้ายของรถที่ค่อยๆเลือนหายไปในม่านฝน ลมหายใจของเธอหนักอึ้งหัวใจยังคงเต้นแรง เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคนอย่างเขาถึงพูดว่าจะเจอกันอีก คนอย่างเขาเศรษฐีพันล้าน ส่วนเธอเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาที่แทบไม่มีอะไรเลย เธอหัวเราะแผ่วๆกับตัวเองส่ายหน้าเบาๆพยายามตัดความคิดเหล่านั้นออกไป เธอต้องกลับบ้านยังมีงานที่ต้องทำยังมีชีวิตที่ต้องเดินต่อ เธอเดินกลับไปตามถนนลื่นฝนซัดสาดใส่ร่างกายจนหนาวสั่น แต่ถึงแม้จะหนาวแค่ไหนเธอกลับรู้สึกว่าในใจยังมีความอบอุ่นบางอย่างหลงเหลืออยู่2 วันต่อมา ลินลี่กำลังเช็ดโต๊ะอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆที่เธอทำงาน ร้านเงียบสงบมีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกอยู่ข้างนอก เธอเงยหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง และหัวใจของเธอแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นรถคันหรูจอดอยู่หน้าร้าน เธอกระพริบตาทีๆคิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาด แต่ไม่ ชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงเปิดประตูลงจากรถ และเดินตรงเข้ามา ลูกค้าคนอื่นๆในร้านเริ่มหันมามอง แต่สายตาของเขามีเพียงเธอคนเดียว ลินลี่ขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว อีธานยิ้มบางๆมองเธอด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ผมบอกแล้วว่าเราจะได้เจอกันอีก เสียงของเขาทุ้มลึกแต่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงยิ่งกว่าเสียงฟ้าร้องเสียอีก ลินลี่กำผ้าเช็ดโต๊ะแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอยังไม่อยากเชื่อว่านี่คือเรื่องจริง อีธานเศรษฐีพันล้านคนเดิมยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แววตาของเขาสงบนิ่งแต่ซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างใน เธอกลืนน้ำลายฝืนยิ้มบางๆ คุณมาที่นี่ทำไมคะ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย อีธานยกคิ้วขึ้นนิดหนึ่งเหมือนเขาไม่คาดคิดว่าเธอจะถามแบบนี้ ผมอยากดื่มกาแฟเขาตอบง่ายๆแต่น้ำเสียงนั้นมีบางอย่างมากกว่าคำพูด ลินลี่ลังเลก่อนจะพยักหน้าและเดินไปหลังเคาน์เตอร์ เธอพยายามเพ่งสมาธิไปที่เครื่องชงกาแฟ แต่หัวใจเธอกลับเต้นแรงจนแทบไม่เป็นจังหวะ เธอรู้สึกได้ถึงสายตาของอีธานที่จับจ้องอยู่ ราวกับว่าเขากำลังเฝ้าดูเธออย่างละเอียด เธอวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะต่อหน้าเขา ลาเต้ค่ะ อีธานจ้องถ้วยกาแฟครู่หนึ่งก่อนจะเลื่อนสายตาขึ้นมองเธออีกครั้ง คุณทำงานที่นี่ทุกวันหรือเปล่า คำถามนั้นทำให้เธอชะงัก ทำไมเขาถึงถามแบบนี้ ค่ะฉันทำงานที่นี่ทุกวัน เธอตอบตามตรง อีธานยิ้มจางๆราวกับพอใจในคำตอบนั้น เขาหยิบถ้วยกาแฟขึ้นมาก่อนจะจิบมันช้าๆ จากนั้นเขาก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แล้วถ้าผมอยากให้คุณออกไปกับผมตอนนี้ล่ะ ลินลี่เบิกตากว้าง เธอรู้สึกได้ถึงความเงียบงันที่ปกคลุมรอบตัว เสียงฝนข้างนอกดูเหมือนจะเงียบลงไปชั่วขณะ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น หรือว่า นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่อาจคาดเดาได้เลย ลินลี่รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอจ้องมองอีธานดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง ไม่มีแววล้อเล่น คุณหมายความว่าไงคะ เสียงเธอเบาหวิว อีธานวางถ้วยกาแฟลงช้าๆก่อนเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ผมหมายความตามนั้น เขาพูดชัดถ้อยชัดคำ ผมอยากให้คุณออกไปกับผมตอนนี้ ลินลี่กำขอบผ้ากันเปื้อนแน่น ลูกค้าคนอื่นในร้านเริ่มหันมามองด้วยความสนใจ เธอรู้สึกได้ถึงสายตาของเพื่อนร่วมงานที่มองมาทางเธอด้วยความสงสัย เธออยากปฏิเสธอยากบอกว่าเธอมีงานต้องทำ แต่ริมฝีปากกลับหนักอึ้งจนไม่สามารถเปล่งคำพูดออกไปได้ อีธานยังคงมองเธอไม่เร่งเร้าแต่รอคอยคำตอบ ฝนยังคงตกกระทบหลังคาร้านเสียงมันเหมือนจังหวะหัวใจของเธอที่เริ่มเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำไมถึงเป็นฉัน เธอถามออกไปในที่สุด อีธานหัวเราะในลำคอแววตาของเขาอ่อนโยนลงเล็กน้อย เพราะคุณเป็นคุณ คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่กลับทำให้ลินลี่รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอกลืนน้ำลายรู้สึกถึงความร้อนที่ไหลเวียนอยู่ในอก เธอไม่ควรไปกับเขาไม่ควรแม้แต่จะคิด แต่ขณะเดียวกันเธอก็อยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ และก่อนที่เธอจะทันได้ตัดสินใจ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ลินลี่เกิดอะไรขึ้น เธอสะดุ้งหันไปมอง ผู้จัดการร้านยืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าตึงเครียด บรรยากาศในร้านเงียบงัน อีธานเอนตัวพิงพนักเก้าอี้สายตาของเขายังคงจับจ้องที่เธอ เธอต้องเลือกแล้ว และไม่ว่าจะเลือกทางไหน เธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ลินลี่กลืนน้ำลายมองไปที่ผู้จัดการร้านที่ยืนกอดอกด้วยสีหน้าสงสัย เธอรู้ว่าเธอควรจะพูดอะไรบางอย่างแต่สมองกลับขาวโพลน อีธานยังคงนั่งนิ่งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวัง เธอหันกลับไปสบตากับเขา หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ฉัน เธอเริ่มพูดแต่เสียงของเธอสั่น เธอควรทำอย่างไร เธอจะเลือกความมั่นคงในชีวิตเดิมของเธอหรือจะเสี่ยงไปกับคนที่เธอแทบไม่รู้จัก อีธานเหมือนจะรับรู้ถึงความลังเลของเธอเขาถอนหายใจเบาๆแล้วลุกขึ้นยืน ถ้าคุณยังไม่พร้อมผมเข้าใจ น้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่มีบางอย่างในแววตาที่เปลี่ยนไป เหมือนกับว่าเขากำลังจะเดินจากไปจริงๆ ลินลี่รู้สึกถึงความหนักอึ้งในอก เธอไม่อยากให้เขาไปแบบนี้ ไม่รู้ว่าอะไรดลใจเธอแต่ในเสี้ยววินาทีนั้น เธอก้าวไปข้างหน้ามือคว้าหมับเข้าที่แขนเสื้อของอีธาน เขาชะงักหันมามองเธอด้วยสายตาประหลาดใจ บรรยากาศในร้านเงียบสนิท ลินลี่สูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดออกมา ฉันจะไปกับคุณ เสียงเธอไม่ดังนักแต่หนักแน่นพอที่จะทำให้ทุกคน including ตัวเธอเองตกตะลึง อีธานกระพริบตาเหมือนไม่อยากเชื่อ ริมฝีปากของเขาค่อยๆคลี่ยิ้มออกมา ดี เขาตอบสั้นๆ ลินลี่ปล่อยมือจากแขนเขารู้สึกได้ถึงความร้อนที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เธอหันกลับไปมองผู้จัดการร้านที่ยืนอ้าปากค้าง ฉันขอลาออกค่ะ เสียงของเธอชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ ผู้จัดการร้านขมวดคิ้วทำท่าจะพูดอะไรบางอย่างแต่ลินลี่ไม่ได้รอฟัง เธอหันกลับไปมองอีธาน เขายื่นมือมาให้เธอ ไปกันเถอะ เธอลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะวางมือลงบนฝ่ามืออุ่นของเขา และก้าวออกจากร้านกาแฟ โดยไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ลินลี่ก้าวออกจากร้านกาแฟพร้อมกับอีธาน ลมเย็นจากสายฝนที่เพิ่งซาไปพัดผ่านผิวเธอทำให้รู้สึกขนลุก แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอสั่นมากกว่านั้นคือความคิดที่ว่า เธอกำลังเดินออกจากชีวิตเดิมไปสู่สิ่งที่เธอไม่รู้จักเลย อีธานเปิดประตูรถให้เธอก่อนจะพยักหน้าให้ ขึ้นมาเถอะ ลินลี่ลังเลมองเข้าไปในรถหรูเบาะหนังสีดำดูนุ่มราวกับสามารถกลืนร่างเธอเข้าไปได้ เธอไม่เคยนั่งรถแพงขนาดนี้มาก่อน เธอหันไปมองอีธานอีกครั้งดวงตาของเขานิ่งลึกยากจะคาดเดา แต่ในนั้นไม่มีความอันตรายมีเพียงความมั่นใจ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วก้าวขึ้นรถ ประตูปิดลงอย่างนุ่มนวลกักเธอไว้ในพื้นที่ที่เธอไม่คุ้นเคย อีธานเดินอ้อมไปขึ้นที่นั่งคนขับก่อนที่รถจะเคลื่อนตัวออกไป หัวใจของลินลี่เต้นรัวมือของเธอวางอยู่บนตักกำแน่นโดยไม่รู้ตัว เธอไม่รู้เลยว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหน เสียงเครื่องยนต์นุ่มลึกดังกลบความเงียบที่ปกคลุมภายในรถ เธอเหลือบมองเขาอีธานขับรถด้วยท่าทางผ่อนคลายราวกับมั่นใจว่าเธอจะไม่เปลี่ยนใจ เธอกระแอมเบาๆก่อนจะตัดสินใจถาม คุณจะพาฉันไปไหน อีธานเหลือบตามามองเธอแวบหนึ่งรอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นที่มุมปาก ไปที่ที่คุณจะได้รู้จักผมมากขึ้น คำตอบนั้นไม่ได้ช่วยให้เธอสบายใจขึ้นเลย แต่ในขณะเดียวกัน เธอกลับรู้สึกถึงความตื่นเต้นบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน รถแล่นออกจากตัวเมืองมุ่งหน้าไปสู่ถนนที่ทอดยาว และลินลี่ก็รู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เธอคาดไม่ถึง ลินลี่มองออกไปนอกหน้าต่าง แสงไฟของเมืองค่อยๆห่างออกไปมีเพียงถนนยาวเหยียดทอดผ่านความมืด หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เธอไม่รู้ว่าอีธานจะพาเธอไปที่ไหน และที่น่ากลัวกว่าคือ เธอไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงยอมขึ้นรถมากับเขา เธอเม้มริมฝีปากสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะหันไปถามเขาอีกครั้ง คุณไม่คิดว่ามันแปลกเหรอคะ อีธานเหลือบตามามองเธอขณะที่มือยังคงจับพวงมาลัยอย่างมั่นคง อะไรแปลก ที่คุณพาผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณแทบไม่รู้จักขึ้นรถไปกับคุณ อีธานหัวเราะเบาๆแต่เป็นเสียงหัวเราะที่ทำให้เธอรู้สึกหนาวสันหลัง คุณเองก็ขึ้นรถมากับผู้ชายที่คุณแทบไม่รู้จักเหมือนกัน ลินลี่สะอึกเธอไม่มีคำโต้แย้ง เขาพูดถูก เธอเป็นฝ่ายตัดสินใจเองและตอนนี้เธอกำลังอยู่ในโลกของเขา เธอมองเขาอย่างพิจารณา ใบหน้าของอีธานดูสงบนิ่งแววตาอ่านไม่ออก ราวกับว่าเขากำลังเก็บซ่อนอะไรบางอย่างไว้ คุณไว้ใจผมไหม เขาถามขึ้นกระทันหัน ลินลี่ชะงัก เธอไม่รู้ว่าเธอควรจะตอบว่าอะไร เธอไม่รู้จักเขาดีพอไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ขณะเดียวกัน เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่รู้สึกกลัวเขาเลย เธอกลืนน้ำลายก่อนจะตอบช้าๆ ฉันไม่แน่ใจ อีธานยิ้มมุมปากแต่ไม่ได้พูดอะไรต่อ เพียงแค่ขับรถต่อไปอย่างเงียบๆ ลินลี่ขยับตัวเล็กน้อยรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆที่เริ่มปกคลุม เธอหันกลับไปมองถนน แต่แล้ว เธอสังเกตเห็นบางอย่างข้างหน้า มีรถคันหนึ่งจอดนิ่งอยู่ริมถนนกลางความมืด ไฟท้ายยังคงติดอยู่แต่ไม่มีวี่แววของคนขับ ลินลี่ขมวดคิ้วหันไปมองอีธานอย่างระแวง แต่เขากลับดูไม่แปลกใจเลยสักนิด หัวใจเธอเริ่มเต้นแรงขึ้น และเธอก็เริ่มรู้สึกว่า เธออาจตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่เข้าแล้ว ลินลี่กลั้นหายใจมองรถคันนั้นด้วยความกังวล ทุกอย่างเงียบงันผิดปกติมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถอีธานที่ยังคงทำงานอยู่ เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง แต่แทนที่จะมีท่าทีตกใจหรือสงสัยเหมือนเธออีธานกลับจอดรถอย่างใจเย็น ลงไปกันเถอะ คำพูดของเขาทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งร่าง อะไรนะ เธอถามเสียงเบา อีธานปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วหันมามองเธอด้วยรอยยิ้มบางๆ ผมอยากให้คุณเจอใครบางคน ลินลี่รู้สึกว่ามือเธอเย็นเฉียบเธอไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เขาก้าวลงจากรถเปิดประตูฝั่งเธอแล้วยื่นมือมาให้ ไว้ใจผม ลินลี่มองหน้าเขาดวงตาของเขายังสงบนิ่ง เธอลังเลไปเสี้ยววินาทีก่อนจะตัดสินใจจับมือเขาแล้วก้าวลงจากรถ เธอเดินตามอีธานไปที่รถคันนั้น หัวใจเต้นระรัวไม่รู้ว่ากำลังจะเจอกับอะไร อีธานเคาะกระจกรถเบาๆ ทันใดนั้นประตูรถก็เปิดออก และคนที่ก้าวลงมาทำให้ลินลี่เบิกตากว้างด้วยความตกใจ หญิงชราร่างเล็กในชุดเรียบง่ายยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มอบอุ่น คุณยาย อีธานพูดเสียงนุ่มก่อนจะหันมาหาลินลี่ นี่คือคนที่ผมอยากให้คุณเจอ ลินลี่ยังงุนงงไม่หายเธอคาดเดาไปสารพัดแต่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ หญิงชรายิ้มให้เธอแล้วกุมมือเธอไว้ อีธานเล่าเรื่องของหนูให้ฉันฟัง เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เขาบอกว่าหนูเป็นคนดีและช่วยเขาไว้ในวันที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ลินลี่หันไปมองอีธาน เขาพยักหน้าให้เธอก่อนจะพูดขึ้น คุณอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงกลับไปหาคุณ ลินลี่กลืนน้ำลายรอคำตอบ ผมเจอคนมามากแต่ไม่เคยมีใครที่ช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเหมือนคุณ เขาหยุดครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ผมอยากรู้จักคุณมากขึ้น ไม่ใช่แค่ในฐานะคนที่ช่วยผมวันนั้น แต่ในฐานะคนที่ผมอาจจะให้ความสำคัญมากกว่าที่คิด ลินลี่รู้สึกถึงความอุ่นวาบในอก เธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังยิ้มตั้งแต่เมื่อไหร่ หญิงชราแตะมือเธอเบาๆก่อนจะพูดขึ้นอีกครั้ง บางครั้งโชคชะตานำพาผู้คนมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสม ลินลี่หันกลับไปสบตาอีธาน ในแววตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่าเธอไม่ได้ตัดสินใจผิดพลาด เธอเพียงแค่เลือกเส้นทางที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และบางที มันอาจจะเป็นการเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอก็ได้